ขอบคุณค่ะ พี่ก็ต้องบอกเลยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะแย่นิดหน่อยนะ เพราะว่าพี่ไปทำผิดพลาดมาที่ใบหน้า พี่ไปฉีดอะไรที่มันไม่สามารถรู้เลยอะให้หน้าพี่เนี่ยเบี้ยวเกิดอาการค่อนข้างที่จะไม่สมดุลกัน และก็เลยนานมากพอสมควร พี่ก็จะใส่แมสตลอดเวลา แล้วพี่ร้องไห้แทบจะทุกวันเลยพระที่ไหนเนี่ยพี่ติดบนไปทั่วเลย พี่ขอให้พี่กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
กังวลมาก แล้วบางครั้งก็ร้องไห้ เพราะว่าดูกระจกไม่ได้ แล้วพี่ก็จะเข็ดด้วย พี่ก็จะบอกหลาย ๆ คนด้วย ดาราหลาย ๆคนหรือประชาชนหลาย
เออ
ๆ คนเนี่ยหนึ่งอย่าเห็นแก่ การง่าย ๆ อย่าเห็นแก่คลินิกที่ถูกๆ แล้วก็อย่าเห็นแก่ว่าสิ่งนี้ฟรีนะ ฟรีนะ ฟรีนะ ดีพอฟรีปุ๊บคุณคิดหรือว่าก็จะเอาของดีให้คุณน่ะบทเรียนชีวิตที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตพี่เลยอ่ะ ผ่าหมดเลยคุณหมอเว็บนี่เอาแกบอกโอ้โหฟิลเลอร์เต็มไปหมดเลยเอาออกหมดเลย60 ปลายโอ้ย
โอ้ เกือบเปลี่ยนเลขแล้ว
ใช่ค่ะ
เออ
แต่พี่ก็มีความสุขนะเพราะว่า
ค่ะ
เออ
พี่รู้สึกว่าได้กลับคืนมานะ
ไหมครับตอนนี้
พี่พอใจแล้วพอใจพอใจแต่ว่าคุณหมอดาเนี่ยก็คุณหมอดาบอกว่าก็ยังมีบ้างนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆเก็บ
อ๋อ
ค่อยๆเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่จิ๊กดูสวยขึ้นจริงๆแต่
ขอบคุณค่ะ